โอไมครอนเอ้ยโอมิครอน
คือพี่นั่งเหม่อเลยนะ
โอมิครอนเนี่ยน่ากลัวจริงหรือเปล่า
วัคซีนฉีดดีกว่าไม่ฉีด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ตัวต่อตัวกับกรุณา บัวคำศรีอยู่ผมตัวลิตเติ้ลและตัวพี่นาครับ
สวัสดีค่ะ ตัวลิตเติ้ลวันนี้ตัวลิตเติ้ลตัดผมใหม่ปะ
ไม่ได้ตัดพี่นา
แต่
มันดูเยอะขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
มันยาว
อ๋อ
มันเลยเหมือนเป็นอีกทรงหนึ่ง
แล้วเขาล็อกดาวน์เหรอถึงไม่ไปตัดผมอะ
พี่นาอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาล็อกจริงๆนะตกลงคือเรายังไม่ชัวร์ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนเนี้ย มัน
ไม่ใช่เขาอ่านอะไรไอ้ตัวนั้นน่ะ
โอไมครอนเอ้ยโอมิครอน
คือคนคนกรีซภาษากรีกเนี่ยมันคือโอมิครอนใช่ไหม
ใช่ใช่โอมิครอน
แต่ว่าของเราเนี่ยให้อ่านว่าโอไมครอน
คือตอนเนี้ยที่อ่านข่าวภาษาไทยนะโอไมครอนหมดเลย
ก็เราถูกขอร้องให้พูดอย่างเงี้ย
คือก็เลยใช้ตามว่าโอไมครอน
แล้วเราจะโอมิครอนหรือโอไมครอนดี
เราเรียกติดปากไปแล้วอะจะเป็นอะไรไหมอะ
ก็โอมิครอนแล้วกันเพราะว่าเราตามเจ้าของ
อ่าโอ
ต้นตำรับ
โอมิครอน
โอมิครอนโอมิครอน เราจริงๆไม่ได้อยากเรียนภาษากรีกด้วยวิธีแบบนี้เลยเนาะ
อนาคตอาจจะได้เรียนตัวที่ลึกกว่านี้
ลึกกว่านี้ใช่ใช่ก็วันนี้จะคุยกันถึงเรื่องของ ไวรัส สายพันธุ์ใหม่ณที่เราคุยกันตอนนี้โอมิครอน
ใช่
ในขณะที่เราคุยกันอยู่เนี่ย ยังมีข้อมูลไม่เยอะมากนักต้องรออีกประมาณสักสองสัปดาห์จากวันที่ เราคุยกันแล้วออกอากาศวันเสาร์
เสาร์ที่สี่
สี่เออวันที่สี่ที่เราออกอากาศเนี่ยคาดว่าอีกสองสัปดาห์สามสัปดาห์เราถึงจะรู้
ใช่ ใช่เพราะตอนนี้นักวิทย์เขากำลังทำงานอยู่กำลังศึกษามันอยู่ก็อีกสองสัปดาห์น่าจะได้รู้ว่า โอมิครอนเนี่ยน่ากลัวจริงหรือเปล่า
ใช่แต่ที่เขาตกใจกันไปก่อนแล้วเนี่ยเพราะว่าลักษณะทางกายภาพของโอมิครอนเนี่ยมันดูน่ากลัว
เพราะมันกลายพันธุ์เยอะมากพี่นา
เออให้ลิตเติ้ลอธิบายเรื่องการกลายพันธุ์จะบอกให้ก่อนว่าคนนี้คือคนที่เขียนสคริปต์ <laughs> เรื่องโอมิครอนมาตลอดโดยเฉพาะถ้าเราดูหน้าตาของตัวไวรัสเนี่ยมันจะแบบเหมือนมีมงกุฎเนาะ
ใช่ใช่
มันคือโคโรนาที่แปลว่ามงกุฎอ่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นไอ้แฉกๆเห็นปะแฉกๆอันนั้นคือ
แฉกๆนั้นอ่ะเป็น หนามโปรตีนที่ไวรัสเนี่ยใช้เกี่ยวเข้ากับเซลล์แล้วก็ที่ปลายหนามเนี่ยมันจะมีโปรตีนที่ไปลิงก์กับตัวรับในเซลล์มนุษย์เหมือนเป็นกุญแจอะพี่นาที่ใช้ไขเข้าเซลล์เรา
อ่า แปลว่ามันมันเหมือนกับเป็นเป็นแบบ อาวุธสำคัญในการเจาะเข้าร่างกายเรา
ใช่ดึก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 แล้วก็เกี่ยว เกี่ยวกับเราแล้วก็ปุ๊บเข้ามาในตัวเรา
ทีนี้ที่เขาตกใจเนี่ยเพราะว่า มันเกิดการกลายพันธุ์ที่ตรงแหลมๆเนี่ยเยอะ
ใช่
ที่หนามเนี่ยเยอะ
คือเจ้าโอมิครอนเนี่ยกลายพันธุ์รวมๆห้าสิบตำแหน่งแต่ว่าในห้าสิบตำแหน่งเนี่ยสามสิบสองตำแหน่งอยู่ที่บริเวณหนามเขาก็เลยตกใจเพราะไม่เคยเจอเยอะแบบนี้มาก่อน
เพราะปัญหาก็คือถ้าเกิดมันเปลี่ยนหน้าตาไปอย่างสมมติเอาสมมติง่ายๆเลยนะพี่นาเป็นเจ้าของบ้านพี่นาทำกุญแจ หรือทำระบบอัตโนมัติไว้ที่หน้าบ้านว่าถ้าเกิดมีคนหน้าตาอย่างลิตเติ้ลเข้ามาเนี่ยให้ผลักออกไป
ใช่ เพราะว่าหนูอาจจะเคยมีประวัติเข้ามาแล้วแล้วระบบป้องกันของพี่นาจำได้
เออ อันนี้คือระบบของการทำวัคซีนเพื่อเข้าไปให้ร่างกายเรามันจำได้ว่า
ใช่
ถ้ามีหน้าตาอย่างลิตเติ้ลนะห้ามเข้าเด็ดขาดเพราะฉะนั้นไอ้วัคซีนที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อจำไอ้หน้าตาของพวกความแปลกหน้าของลิตเติ้ลแต่ว่าถ้าเกิดมีน้องแอนเข้ามาน้องแอนไม่เคยอยู่ในสารระบบมาก่อนเลยอ่ะแต่ว่าเกิดโผล่ขึ้นมาเพราะมีการกลายพันธุ์เนี่ยประตูบ้านพี่นาเนี่ยกุญแจบ้านจำไม่ได้แล้วน้องแอนก็สามารถจะเข้ามาได้โดยง่าย
ใช่ ใช่
อันนี้คือที่เขากลัวกันเพราะว่าไอ้ที่เขาเจอสามสิบสองจุดบนหนามโปรตีนของโอมิครอนเนี่ย มันมีหน้าตาแปลกๆเยอะเหมือนกัน
ใช่ เยอะแล้วก็บางหน้าตาเนี่ยก็เคยพบมาแล้วกับในโควิดตัวก่อนหน้าเช่นในเดลต้าที่เรารู้กันว่าแพร่ระบาดเร็วมากแล้วก็ตอนนี้เป็นตัวหลักแล้วหรือพบในเดลต้าที่มีประสิทธิภาพในการหลบหลีกภูมิคุ้มกัน
อ่า
มันเหมือนมันเอาสิ่งดีๆมาไว้ที่ตัวเองแล้วก็มีสิ่งใหม่ที่เรายังไม่รู้
ดีสำหรับมันนะสิ
ดีสำหรับมัน
แปลว่ามันเอาไอ้จุดเด่นของไวรัสตัวเดิมๆเนี่ยมารวมอยู่ที่ตัวมันใช่ไหม
ใช่
แล้วมันมีหน้าตาที่เราไม่เคยเจอมาก่อนด้วยใช่ไหม่
ใช
ซึ่งอันเนี้ยนักวิทยาศาสตร์เขาต้องมา ไขรหัสพันธุกรรมเพื่อดูว่า ไอ้ที่มันเปลี่ยนไปหน้าตามันเปลี่ยนไปเนี่ย มันจะทำให้อีตัวโอมิครอนเนี่ยมันแรงขึ้นมันร้ายขึ้นหรือเปล่า
ใช่แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้ก็คือเขาจะเอาเลือดของอดีตผู้ติดเชื้อกับเลือดของคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยไปทดสอบดูว่ามันจะมีผลอะไรมันจะป้องกันโอไมครอนได้ไหม
ทำไมต้องมาเปรียบเทียบกันเพราะทั้งสองคนก็มีภูมิเหมือนกันแต่เป็นภูมิที่เกิดจากซอสที่ต่างกันใช่ไหม
ใช่เกิดจากธรรมชาติกับเกิดจากวัคซีน
อ๋อ แปลว่า response หรือการตอบรับของคนสองคนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
ใช่พี่นาหรืออีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะเป็น กลุ่มที่ฉีดวัคซีนแล้วและเคยติดเชื้อกลุ่มนี้ก็อาจจะมีภูมิแรงสุดก็ได้อันนี้ยังทดสอบอยู่
ว่ามันยุ่งอย่างนี้วะ
มันยุ่งยุ่งจริง
เพราะฉะนั้นณขณะที่เราคุยอยู่แล้วก็เทปนี้ออกอากาศวันที่สี่เสาร์ที่สี่เนี่ยนะ สิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับโอมิครอนเนี่ยชัดๆแล้วเนี่ย มันจะมีอยู่สองอย่างถ้าพี่ผิดบอกด้วยอันแรกก็คือมันมีการกลายพันธุ์ในตำแหน่งหนามโปรตีนซึ่งเป็นตัวที่มันใช้ทะลุทะลวงร่างกายของเราเนี่ยเยอะขึ้น
ๆใช่ ใช่
อันที่สองคือดูเหมือนจะแพร่ได้เร็วขึ้นมากกว่าเดลต้า แต่ที่ยังไม่รู้เลยคือพอติดแล้วเนี่ยมันจะรุนแรงขนาดไหนแล้วมันสามารถจะหลบภูมิคุ้มกันเราได้มากน้อยขนาดไหน ภูมิคุ้มกันนี่หมายถึงภูมิคุ้มกันที่เกิดจากการฉีดวัคซีนและเกิดจากการติดเชื้อด้วย
ใช่ เพราะว่าไอ้ตรงที่กลายพันธุ์ส่วนหนามโปรตีนนะพี่นะมันมีบางจุดที่นักวิทยาศาสตร์เขาคาดกันว่ามันไปเปลี่ยนส่วนคือตรงปลายหนามมันจะมีโปรตีนของไวรัสที่ใช้จับกับตัวรับในเซลล์มนุษย์ที่ชื่อว่าเอส
ดูเอสทู
ทู
อ่า
ทีเนี้ย เขาก็คาดว่าการกลายพันธุ์เนี่ยมันไปเปลี่ยนหน้าตาของโปรตีนตัวนี้
อ่า
ในการจับกับ เอ เอส ทู พอมันเปลี่ยนหน้าตาโปรตีนปุ๊บแอนติบอดีในในร่างกายเราก็จะจำไม่ได้ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เขาคาดว่าอาจจะทำให้มันหลบหลีกภูมิคุ้มกันได้เยอะขึ้น
นี่เป็นโฆษกสบค
ไม่เอาไม่เอา เอามาอัปเดต
ให้หนูไปเป็นโฆษกสบคมา
ไม่เอาหนูหนูโดนด่าไม่เอา อัปเดตโอมิครอนนิดนึงว่าปัจจุบันที่เราถ่ายวันนี้ <laughs> ตอนนี้พบผู้ติดเชื้อแล้วอย่างน้อย ยี่สิบแปด ประเทศ รวมจำนวนผู้ติดเชื้อประมาณ สามร้อย ราย
เดี๋ยวต้องต้องฟุตโนตหน่อยว่าที่เราคุยกันเนี่ยคือวันที่
วันพุธที่สอง
พุธที่สองนะ วันที่
โอ้พฤหัส
พฤหัส จะให้เป็นโฆษกสบคจำว่าจำคืนผิดเลย
พฤหัสพฤหัส
เพราะฉะนั้นโน้ตนะโน้ตนะที่เราบอกยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบแปดประเทศ
ยี่สิบแปดเนี่ยเป็นตัวเลขของวันที่
สอง
สอง
ธันวาคม
ธันวาคม
แล้วก็เยอะที่สุดตอนนี้ก็อยู่ที่แอฟริกาใต้ มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
เนี่ยพี่นั่งดูข่าวนะอันนี้นิดนึงเพื่อความเข้าใจเพราะว่ามีคนถามมาเยอะว่าแอฟริกาใต้มันอยู่ที่ไหน
อยู่ใต้แอฟริกา
เอาอธิบายง่ายๆสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยแถวนั้น
อืม
ทวีปแอฟริกาเนี่ยคือทั้งทวีป
ใช่ใช่
แล้วเขาก็จะมีส่วนทางแอฟริกาเหนือ แอฟริกาเหนือก็จะเป็นแบบติดติดเมดิเตอร์เรเนียนใช่ไหม
โมร็อกโก ตูนิเซีย
โมร็อกโกทูนิเซียอะไรพวกนี้ทีนี้แอฟริกาใต้ก็คือทวีปแอฟริกาซึ่งอยู่ทางใต้หลายคนงงว่า ประเทศแอฟริกาใต้เนี่ยมันอันเดียวกับแอฟริกาใต้หรือเปล่า มันคนละอันกัน <laughs> คือใน ในในทวีปแอฟริกาส่วนใต้เนี่ยมันมีประเทศหนึ่งที่ชื่อประเทศแอฟริกาใต้
ใช่ และมันมีกลุ่มประเทศที่เขาเรียกว่าแอฟริกาทางตอนใต้
ใช่
ซึ่งก็จะรวมแอฟริกาใต้ไปด้วย แล้วก็ประเทศอื่นๆ
ถูก
เช่นแบบเลโซโท
เลโซโทมาลาวีซิมบับเวเออเพราะฉะนั้นเวลาเราบอกว่าการพบเชื้อที่
ซิมบับเวอะไรอย่างนี้
แอฟริกาใต้เนี่ย ถ้าเกิดไม่ใส่คำว่าประเทศแอฟริกาใต้มันจะหมายถึงกลุ่มประเทศที่อยู่แอฟริกาทางตอนใต้
อ่า
แปดเก้าประเทศซึ่งรวมประเทศแอฟริกาใต้ด้วย
อ่า
งงไหม
ไม่งง
เออไม่งง <laughs> เพราะว่าบางทีพี่พี่พี่ฟังข่าวแล้วคนพูดบางคนสับสน
อ่า
เออว่ามีการพบที่แอฟริกาใต้ แล้วก็ไม่รู้ว่าที่แอฟริกาใต้มันมีประเทศแอฟริกาใต้ด้วย
แต่ตอนเนี้ยประเทศที่พบเยอะที่สุดก็คือแอฟริกาใต้ที่เป็นประเทศนะ
คือประเทศแอฟริกาใต้
ใช่ประเทศแอฟริกาใต้
ส่วนประเทศอื่นๆที่อยู่ในแอฟริกาทางตอนใต้ก็มีการพบบ้างอย่างเช่นบอตสวานาซึ่งน่าจะเป็นตัวเลขอันดับสองลงจากประเทศแอฟริกาใต้
ใช่ แล้วก็อีกอันที่เป็นปัญหาคือห้ามเรียกว่าโควิดแอฟริกาใต้หรือโควิดบอตสวานา
เพราะว่าเพราะว่ามันคือเขาเรียกมัน stigmatize
มันตีตราประเทศ
มันตีตราแล้วอันที่สองก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่รู้มันมันกลายพันธุ์ที่ไหนด้วยซ้ำไปเพราะว่า
ใช่
ล่าสุดเนี่ยในขณะที่เราคุยกันเมื่อวานนี้เนี่ยเนเธอร์แลนด์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคสที่เขาพบเนี่ย อาจจะเกิดขึ้นก่อนที่ประเทศแอฟริกาใต้จะบอกด้วยซ้ำไปว่าฉันเจอเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราให้ถูกเนี่ยก็คือประเทศแรกที่มีการรายงานว่ามีการพบเชื้อนี้คือประเทศแอฟริกาใต้แต่ไม่ได้แปลว่าพบการกลายพันธุ์ที่นั่น
อืม ใช่คือเขารายงานเพราะว่าแอฟริกาใต้เนี่ยมันผ่านจุดพีคการระบาดมาหลายเดือนแล้วพี่นายอดผู้ติดเชื้อมันน้อยแล้วเหลือแบบร้อยสองร้อยคนแล้วอยู่ดีมันก็เพิ่มขึ้นมาพอเพิ่มขึ้นมาเขาก็ตกใจเขาก็เลยเอาลองไปตรวจพอตรวจก็เลยเจอซึ่ง ซึ่งจริงๆโลกต้องขอบคุณเขานะ
ใช่แต่มันก็เลยมีข้อถกเถียงมีดีเบตเพราะว่าพอประเทศแอฟริกาใต้เขาบอกว่าฉันเจอ ตกอกตกใจกันเออคือแบนการเดินทางจากประเทศแอฟริกาใต้ทันทีแล้วก็สนามบิน chaotic วุ่นวายมากแล้วประเทศแอฟริกาใต้ก็รู้สึกว่าไม่แฟร์ คือแล้วต่อไปอ่ะใครจะมาบอกคุณว่าประเทศฉันเจอเชื้อกลายพันธุ์เพราะว่าถ้าเกิดฉันบอกคุณเนี่ยนะเธอก็มาห้ามไม่ให้มีการเดินทางเข้าออกซึ่งมันกระทบกับเศรษฐกิจมหาศาลอันนี้เป็นเป็นข้อถกเถียงที่เขากำลังคุยกันอยู่ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วไปทำแบบนั้นเนี่ยมันแฟร์หรือเปล่ากับประเทศที่เขา แสดงความโปร่งใส
แต่หนูรู้สึกว่าพอมองในมุมประเทศอื่นอ่ะ ก็เข้าใจได้ที่เราจะกลัวไปก่อนจากประสบการณ์ที่ผ่านมาทีเนี้ย นโยบายเนี่ยจะเปลี่ยนหรือไม่เนี่ยต้องดูว่าอีกสองอาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยโอมิครอนเนี่ยมันน่ากลัวจริงไหมถ้ามันไม่น่ากลัวจริงก็อาจจะยกเลิกนโยบายแบนได้
ซึ่งข้อดีก็มีอยู่อย่างหนึ่งอย่างที่บอกเนี่ยคือการแบนการเดินทางจากประเทศในกลุ่มที่อยู่แอฟริกาทางตอนใต้เนี่ยมันไม่เป็นการแบนอย่างถาวรคือเขาประเทศที่เขาแบนการเดินทางเขาก็แค่บอกว่ารอ สองถึงสาม สัปดาห์ให้ข้อมูลมันชัดเจนมากกว่านี้เนี่ยเขาก็จะมีนโยบายที่เปลี่ยนไปถ้าเกิดมันไม่อันตรายจริงๆ
ใช่ ทีนี้อัปเดตล่าสุดวันนี้สหรัฐพบผู้ติดเชื้อแล้วเป็น
วันนี้ก็คือวัน
วันพฤหัส
พฤหัสที่สอง
เป็นรายแรก พบในแคลิฟอร์เนียเป็นคนที่เดินทางกลับมาจากแอฟริกาใต้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ
แต่เขาก็บอกว่าไม่น่าแปลกใจเพราะก่อนนั้นหมอฟาวชี โจไบเดนผู้นำสหรัฐก็ออกมาบอกแล้วว่าเขาจะไม่แปลกใจถ้า
อืม
เจอการพบเชื้อโอมิครอนในสหรัฐเพราะว่าโรคระบาดอะ
ใช่ใช่
แล้วอันนี้มันเป็น great reminder เป็นข้อเตือนใจครั้งสำคัญเลยว่าไม่มีใครปลอดภัยหรอกถ้าเกิดประเทศใดประเทศหนึ่งยัง อยู่ในภาวะที่มีความเสี่ยงอยู่อันนี้มันทำให้มีการพูดมากขึ้นว่า นี่มันคือสิ่งที่โลกตะวันตกหรือประเทศร่ำรวยต้องต้องคิดใหม่นะที่กักตุนวัคซีนไว้อะ
ใช่เพราะว่ามีนักวิทย์ออกมาเตือนว่าที่แอฟริกาใต้พบเนี่ยก็เพราะว่าปัจจัยหนึ่งก็เพราะฉีดวัคซีนได้น้อย
อ่า
แล้วพอในสังคมไหนที่วัคซีนยังน้อยอะพี่นะ มันก็มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้ไวรัสเนี่ยกลายพันธุ์ได้ง่ายขึ้น
เออคือถ้าเกิดมันฉีดวัคซีนน้อย อัตราการติดเชื้อมันก็เหมือนกับ
ก็ง่าย
สูงขึ้นง่ายขึ้นแล้วพอมันพอไวรัสมันอยู่นานๆเนี่ยมันก็ต้องปรับตัวเพื่อที่จะเอาตัวรอดมันก็
ใช่ใช่
mutate ไปเรื่อยๆใช่ไหม
มันหมายถึงว่าพอผู้ติดเชื้อป่วยหนักได้นานขึ้นไวรัสก็อยู่ในตัวนานขึ้นก็กลายพันธุ์กลายพันธุ์ไปเรื่อย
เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยพี่คิดว่า ประเทศต่างๆ อย่างตอนนี้ ดับเบิลยู เอช โอ ก็พูดถึงแล้ว เห็นมีการตั้งโครงการอะไรขึ้นมาเพื่อที่จะเหมือนกับคิดใหม่เรื่องของการกระจายวัคซีนว่าเฮ้ย ที่กักกักตุนตุนเอามาเต็มแขนเนี่ย แล้วประเทศยูฉีดได้
In negotiating a new convention,
หกสิบเจ็ด สิบ ไม่ได้แปลว่าจะปลอดภัยนะเว้ยถ้าเกิดที่
อืมอืม
agreement, or other international instrument.
อื่นเขายังยี่สิบ สามสิบอยู่
ใช่แล้วนี่ก็ไม่ใช่ตัวสุดท้ายนะ
แล้วส่วนใหญ่ประเทศในแอฟริกาเนี่ยนะก็ก็วัคซีนในระดับต่ำทั้งนั้นแล้วก็มีการพูดแล้วเนี่ย
อืม
หรือจะเป็นบทลงโทษของประเทศตะวันตกเพราะว่าก่อนหน้านี้แอฟริกาเนี่ยทั้งโลกไอ้ทั้งทวีปเนี่ยก็พยายามที่จะผ่านไปทาง
อ่า
ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่าขออนุญาต
อ่า
ให้มีการตั้ง
โรงงาน
โรงงานผลิตวัคซีนในแอฟริกาซึ่งก็ยังยื้อๆกันอยู่
ใช่ใช่แล้วโคแวคก็ได้น้อยกว่าเป้าเยอะเลยอีกประเด็นหนึ่งก็คือคนสงสัยว่าแล้ววัคซีนที่ฉีดอยู่เนี่ยช่วยได้หรือเปล่า
ถูก หมายถึงว่าวัคซีนที่ไขว้ๆกันอยู่เนี่ยนะ
คือ <laughs> เอาเอาเอาไม่ค่อยก่อนวัคซีนปกติ
<laughs> พี่ปวดหัวมาก
คือ ต้องบอกว่าพอมีไวรัสกลายพันธุ์เนี่ยเขาก็คาดว่าอาจจะไปลดประสิทธิภาพของวัคซีนที่ใช้กันอยู่แต่ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าวัคซีนสู้ไม่ได้เลยนะคือยัง
แต่ลดสมมุติเคยกันได้หกสิบก็อาจจะเหลือสามสิบอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ แต่ก็ยังแบบฉีดไปเถอะเพราะยังป้องกันแบบอาการป่วยหนักป้องกันเสียชีวิตได้แล้วก็
แล้วก็ต้องอย่าลืมว่ามันยังมีสายพันธุ์เดลต้าอยู่
ใช่ใช่อย่าลืมเพราะเดลต้าเนี่ยเป็นตัวหลัก
เออ
เพราะฉะนั้นก็ยังป้องกันได้ booster ได้
แปลว่าอีกอันหนึ่งที่เรารู้ก็คือว่าวัคซีนฉีดดีกว่าไม่ฉีด
ใช่
เพราะอย่างน้อยอันที่หนึ่งสำหรับสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมันก็กันได้เป็นตัวเลขที่เรารู้กันแล้วจะกี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปอันที่สองโอมิครอนเนี่ย
อืม
ก็ดูแนวโน้มว่ามันจะป้องกันได้ถึงแม้มันจะลดเปอร์เซ็นต์มาก็ตามแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีวัคซีนที่แขนใช่ไหม
ใช่ แล้วสัญญาณดีก็คือในบรรดาผู้ป่วยทั้งหมดตอนเนี้ยยังไม่มีใครป่วยหนักและยังไม่มีใครเสียชีวิตเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่น่ากลัวจริงก็ได้
แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงถ้าเกิดมันกลายพันธุ์ในตำแหน่งไอ้หนามเยอะๆอ่ะจริงๆแล้วถ้า logic ง่ายๆคือยิ่งเยอะยิ่งอันตรายไม่ใช่หรอ
อืมอืมใช่มันจริงก่อนหน้านั้นมันเคยมีทฤษฎีว่าไวรัสเหมือนเหมือนมันจะมี choice ให้เลือกว่ามันอยากจะแบบ แพร่ระบาดได้เร็ว
อืม
ในเวลาอันสั้นมันก็จะต้องทำตัวมันให้แบบ ก่ออาการป่วยให้น้อยอะพี่นาเพื่อให้ host เนี่ยติดเชื้อแล้วก็แพร่เร็วๆ host จะได้เดินทางไปนั่นไปนี่ได้หรือหรือเคสหนึ่งก็คือ
แล้วมันก็ไปร้ายทีหลังเนี่ยหรอ
อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจแต่อย่างเดลต้าเนี่ยเดลต้าก็อาการไม่หนักแต่แพร่ได้เร็วมันก็เลยระบาดไปทั่วโลก
โอ้ยอย่างนี้เฮ้ยมันร้ายนะ
อืม
มันเหมือนกับที่เราเคยคุยกันมั้ยอย่างเชื้ออีโบลาเนี่ยอีโบลาเนี่ยแรงมากนะ
ใช่
ติดเชื้อนี่ตาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าการที่ติดและอาการหนักเนี่ยข้อดีของมันอย่างหนึ่งก็คือว่า host หรือว่าผู้ป่วยเนี่ย
อืม
เขาจะไม่สามารถเดินทางได้
เชื้อมันกระจายได้ไม่เยอะ
ใช่ทำให้อัตราการติดเชื้ออีโบลาเนี่ย
อืม
มันน้อย
ใช่
เพราะว่าคนที่ติดแล้วเนี่ยโอกาสในการที่จะไปเจาะแจ๊เนี่ยลืมไปได้เลยเพราะว่าจะนอนแบบอยู่บนเตียงทำให้อีโบลามันถูกจำกัดพื้นที่การระบาดอยู่เฉพาะในแอฟริกา
อืม อืม
เท่านั้น
ใช่
บางประเทศด้วยมันไม่ได้ไปทั้งทวีป แต่อีพวกตระกูล
โคโรนาเนี่ย
โคโรนาทั้งหมดเนี่ย อาการไม่หนักบางทีไม่แสดงอาการ
อืม
host ก็เลยแจ๋ไปนู่นแจ๋มานี่แล้วก็ใช้ชีวิตแล้วก็
ใช่
แพร่ได้ง่ายแต่ว่า มันก็น่ากลัวเพราะว่าในอนาคตถ้าเกิดมันเปลี่ยนใจแล้วแบบเออฉันจะร้ายขึ้นมาแล้วมันติดทั้งโลกแล้วทำไงวะ
เออ เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันมันคาดเดาไม่ได้หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาที่มันจะเกิดกับโรงพยาบาลระบบสาธารณสุข
คือต่อให้ป่วยน้อยแต่ว่ามันก็ต้อง
แต่ถ้าคนป่วยมันเยอะแบบเป็นล้านคนอย่างเงี้ยพี่นาระบบก็รับไม่ไหวก็
แปลว่าที่เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่าอาการไม่ได้หนักเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มันก็ไม่ใช่ไม่ถูกทั้งหมดหรือเปล่า
อาจจะกังวลได้แต่อย่าตื่นตระหนกหรือเปล่า
อืม
เออเพราะว่ามันมีเสียงที่บอกว่าไม่ต้องกลัวและอีกเสียงก็บอกว่ากังวลไว้ก็ดี
คือพี่นั่งเหม่อเลยนะลิตเติ้ลตั้งแต่อีเจออีโอมิครอนเมื่อวันพฤหัสที่แล้วเนี่ยเขียนข่าวทุกวันขนาดนักวิทยาศาสตร์ยังเสียงแตกเลยอะ
อืม
ไม่ต้องนักวิทยาศาสตร์ด้วยนะไอ้คนผลิตวัคซีนน่ะไฟเซอร์กับโมเดอร์นาไม่ยังพูดไม่เหมือนกันเลย
อืม
แล้วเรานั่งเหม่อเลยอะแล้วก็ฟังคุณหมอยงก็ก็ก็เหม่อเพราะว่า แล้วตกลงเราจะทำตัวไง
นั่นน่ะสิเราต้องรอดูไปก่อนพี่นะแต่ประเทศเรายังไม่พบผู้ติดเชื้อนะวันพฤหัสนะวันพฤหัส
ก็แต่ ก่อนที่เราจะจำกัดการเดินทางจาก แปดประเทศในแอฟริกาทางตอนใต้เนี่ยปรากฏมีคนจากแถวนั้นเข้ามาแล้ว
อ่า
แล้วตอนนี้ตม.กำลังติดตามคนกลุ่มนั้น
อืม
มาเพื่อตรวจด้วยวิธี พี ซี อาร์ test
อ่า
สองร้อยกว่าคน
เยอะนะนั่นน่ะ
เยอะสิแล้วตามมาได้เมื่อวานพี่อ่านข่าวเมื่อคืนวันพุธอะตามมาได้สิบเอ็ดคน พี่ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ
ป่านนี้เขาไม่ไปทั่วประเทศแล้วเหรอพี่นะ
นั่นน่ะสิเข้ามาแล้วมันไม่มีระบบ เอส
แต่เขาก็ต้อง
เอ็มเอส ระบบติดตามตัวเหรอ
ต้องตรวจต้องอะไรนี่เวลาคนเข้ามา
นั่นน่ะสิ
หรือเอาเขาอาจจะอยากให้มาตรวจซ้ำว่าเป็นโอไมครอนหรือเปล่า
ใช่ต้องต้องตรวจซ้ำว่าเป็นโอไมครอนหรือเปล่า
อ่ะก็ขอให้อย่ามี
อืม
นะ
เพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้ก่อนเราจะจากกันไปเพราะจะรออีก สองถึงสาม สัปดาห์ก็จะมีข้อมูลมากขึ้นแต่อันนี้คือสิ่งที่เราพอจะพูดได้ในขณะนี้แล้วก็ที่ต้องทำไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็คือถ้าไม่จำเป็นก็อย่าถอดหน้ากาก
ใช่
ห่วงไว้ก่อน ป้องกัน
ล้างล้างมือก็ยังต้องทำนะ
ล้างมือยังต้องทำรักษาระยะห่างก็ยังต้องทำใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ฉีดวัคซีน
ใช่เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าถ้าสมมุติถ้าคนไม่ฉีดวัคซีนกันเยอะๆเนี่ยมันกลายเป็นแบบแหล่งเพาะเชื้อให้เชื้อกลายพันธุ์เพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีดวัคซีนนะนอกจากจะปกป้องตัวเองแล้วยังเหมือนเป็นการปกป้องสังคมไปด้วย
ใช่ จ้ะ อ่าละไปละโอมิครอน หลุดมาโอมิครอน <laughs> จ้าสวัสดีจ้า
ขอให้ไม่เจอ ลืมสคริปต์พี่นะ <laughs> มีเรื่องสำคัญจะประกาศก็คือว่าตัวต่อตัวเทปที่จะ on air วันคริสต์มาสวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้เนี่ย
อ่า
จะเป็นบรรยากาศแบบชิลๆมานั่งตอบคำถามกันคุยกันสนุก
ชิวๆคือคุยเรื่องตาลิบัน
ไม่ไม่ อันนั้นไม่ชิลก็เลยจะเปิดโอกาสให้แฟนเพจเนี่ยนะฝากคำถามไว้ใน YouTube ใน Facebook ได้หมดเลยแล้วเดี๋ยวเราจะเลือกมาถามได้ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับช่องก็ได้เกี่ยวกับพี่นาเกี่ยวกับตัวลิตเติ้ลเกี่ยวกับโอมิครอนได้หมดเลย
ถามเกี่ยวกับตัวลิตเติ้ลกับตัวพี่นี่ตอบได้ทุกเรื่องเลยใช่ไหม
ตอบตอบไม่ได้เรื่องนึง ได้เลยแต่ว่าจะจะเลือกมาไหมแล้วจะตอบไหมอีกเรื่องหนึ่งนะ
อีกเรื่อง <laughs> <laughs> สำหรับคำถามที่เราเลือกมาตอบออกอากาศเนี่ยเราจะส่งแก้วแบบนี้ไปให้
แต่ว่าถ้าใครไม่อยากลุ้นไม่อยากแย่งชิงก็ยังสั่งซื้อได้ยังเหลืออยู่นะ
ขาย hard sell มากเลย <laughs> เอาล่ะไปจริงๆแล้วสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ